มา
นี่ขับรถมาห้าร้อยเมตรนี่เห็นป้ายนี้เลยไหม
ห้าร้อยเมตรเลยเหรอ
อืมถึงเห็นไหม
อยู่กรุงเทพก็เห็นแล้ว
โอ้
เอามาเล่าเลยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งขาว
ถ้าอยู่กรุงเทพสงสัยต้องวิดีโอคอลเห็นนะ
อ่าอ่าอ่าไหนเรื่องเป็นยังไง
เรื่องเป็นอย่างนี้ที่จังหวัดอ่างทองอ่ะคุณผู้ชมก็คือชาวบ้านนี่นะคะคือเขาเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำประปาหมดแล้วทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยใช้โอ่งใช่ไหมคะบรรจุน้ำอาบน้ำใช้อุปโภคบริโภคทีนี้โอ่งก็เหลือ
อ่า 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 ครับ องเหลือ
โอ่งเหลือนะมาดัดแปลงเลยเป็นป้ายหมู่บ้าน
อืม โอ้ยคุณผู้ชมไปไปดูป้ายหมู่บ้านโอ่งกันค่ะ
ค่ะ ไอ
อุ้ยมารังมาเรืองโอ่งใบใหญ่ทาสีเหลืองเข้มเขียนข้อความระบุหมู่บ้านนี่น้องดูลายมือดิ
โอ้สวยเนาะ
ลายมือสวยมาก
โอ้
คือเขาบอกว่าเป็นป้ายบอกทางนะ
ค่ะ
แนวคิดนี่โอ้โหปรบมือให้เลยองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทอง
ค่ะ
เขานำโอ่งขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ใช้งานและเอามาทาสีเนี่ยขนขึ้นมาทั้งหมู่บ้านนะมาทาสีเนี่ย
อืม โอ้สีเหลืองอ่อย
นะ อ่าแล้วก็เด่นสะดุดตาชาวบ้านในพื้นที่คือใครไปใครมาแบบโอ้โหเห็นเลยล่ะคือพื้นที่ถึงจุดไหนหมู่อะไรเห็นชัดมากเพราะว่าน้องเข้าใจใช่ไหมว่าป้ายบอกทางสมัยนี้ในประเทศชาติเราอะไหนจะต้นไม้บัง
อืม อืม โอ้ ถูก
ไหนจะเล็กมุมไหนจะพังไหนจะล้มไหนจะเอ็น
เอ อพาพายุมาทีนึงนะ
นี่แหละ ไม่ต้องเหลือแล้ว
นี่ไงสู้โอ่งใบใหญ่ก็ไม่ได้นะ
เออมีไก่ด้วยมีไก่ด้วยนี่มีไก่ด้วย
โอ้เด่นสง่าอยู่เลยอยู่ข้างหลังเจ้าของไอเดียนะเนี่ยคนเนี้ย
นี่ หน้าตาดี
คุณพี่สำราญจันขจรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่
ค่ะ
เล่าเลยบอกว่าเหมือนที่ดีดี้เล่าไปหลังมีน้ำประปาเข้ามาแทนที่แล้วแหละแถวเนี้ยนะโอ่งน้ำขนาดใหญ่จนถูกปล่อยทิ้งเป็นจำนวนมากเลยแหละไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจึงเกิดไอเดียปิ้งปังนำมาดัดแปลงเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านด้วยการทาสีแล้วก็เขียนชื่อลงไปลายมือก็ต้องสวยด้วยนะพี่ดอย
ใช่นี่ตำบลหัวไผ่หมู่เจ็ดบ้านครามบ้านนาแบบนี้
อืม โอ้เขาบอกว่าในอนาคตนอกจากเขียนลายมือสวยๆแบบนี้เนี่ยจะเอาไปวาดรูปด้วยนะ
วาดรูปในโอ่งเหรอ
แล้วก็เขียนไม่ในข้างนอกพอนะในในเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยจะวาดรูปใส่สีสันลงไปภาพความเป็นมาของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะต่อยอดให้เป็นพิพิธภัณฑ์โอ่ง
อ๋อ อ๋อ อุ้
ที่อ่างทองไปเลยปรบมือปรบมือ
ยปรบมือปรบมือค่ะอ่างทองค่ะ
อ๋อ
หมดหรือยังหมดหรือยังปักหมด
หมดแล้ว
หมดแล้วแล้วโอ้โหแต่เล่าทำไมถึงรู้สึกวันนี้ไฟยังมาอยู่เลยนะฮะ
ภาพความสุขสนุกสนานของผู้สูงอายุในชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดเซิงหวายอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นภาพที่น่ารักประทับใจสำหรับผู้พบเห็นทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความรักเคารพผู้สูงอายุของคนในชุมชนที่ไม่ทอดทิ้งให้อยู่บ้านตามลำพังจนรู้สึกเหงาเพราะที่นี่ให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภูมิปัญญาท้องถิ่นและพระพุทธศาสนาคงไม่ต้องบรรยายนะคะว่าทุกคนมีความสุขแค่ไหน ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านที่นำมาขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ เป็นตลาดที่ชาวบ้านนำผลผลิตที่ตนเองปลูกมาแลกเปลี่ยนกัน มีทั้งที่ยังไม่ได้แปรรูปและนำไปแปรรูปสร้างรายได้ให้คนในชุมชน จนเป็นสินค้าโอท็อปอย่างกล้วยเบรกแตก ที่แค่ชื่อก็อดไม่ได้แล้วค่ะที่จะต้องชิม รู้เรื่องราวชุมชนคุณธรรมของที่นี่กันแล้วนะคะ ก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศนั่งรถสามล้อพ่วง ดูการทำไร่นาสวนผสม โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบครบวงจร ทั้งทำนาปลูกพืชไร่ไม้ดอกไม้ประดับทำให้เจ้าของสวนลืมตาอ้าปากปลดหนี้บางส่วนได้ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรามาปลูกแบบนี้กับทำนาเนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะ
ต่างกันเยอะเลย ก็คือว่าเราไม่ต้องมาคอยสี่เดือน ว่าเราจะเจออะไรมั่งสี่เดือนข้างหน้า อันนี้เราได้แน่ๆแต่ละวันไง
อืมวันหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่ละวันไง
บรรยากาศอุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้นเป็นอุทยานที่แสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ให้พัฒนาพื้นที่นี้เป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและความสวยงามของพื้นที่นี้เองค่ะชาวชุมชนร่วมมือกันต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนสำหรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติซึ่งทุกคนพร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับให้สมกับที่ได้รับคัดเลือกเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบของจังหวัดค่ะ
ตำบลหัวไผ่ ปรากฏชื่อในประวัติศาสตร์ครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมเรียกว่าบ้านแห ซึ่งอยู่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเดิมคือคลองสายบางแก้ว ตามประวัติศาสตร์ตำบลนี้ มีคลองแยกหลายสาย ที่ปากคลองมีกอไผ่อยู่ริมน้ำอย่างหนาแน่น ชาวบ้านแถวนี้จึงเรียกหมู่บ้านของตนว่า คลองหัวไผ่ เป็นที่ที่มีความเจริญ มีชุมชนหนาแน่น ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้คนอาศัยการเดินทางทางน้ำ ราษฎรเข้ามาตั้งถิ่นฐานตามชายบึงริมคลองจำนวนมาก แต่เพราะเป็นที่ราบลุ่ม น้ำท่วมถึงในฤดูน้ำหลาก ผู้คนจึงอพยพโยกย้ายไปทำมาหากินที่อื่น ภายหลังจากออกพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บริเวณนี้จึงได้รับการยกฐานะเป็นตำบลหัวไผ่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตำบลหัวไผ่ มีพื้นที่ประมาณ สิบจุดศูนย์เก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกพันสามร้อยสิบสอง ไร่ เป็นพื้นที่การเกษตร ประมาณ ห้าพันแปดร้อยหกสิบหก ไร่ พื้นที่อยู่อาศัย สี่ร้อยสี่สิบหก ไร่ อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดกับตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ทิศใต้ ติดกับตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ทิศตะวันออก ติดกับตำบลท่าตอ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลโพสะ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง เขตการปกครองท้องที่ ตำบลหัวไผ่ แบ่งเขตการปกครองเป็น เก้า หมู่บ้าน และมีผู้ปกครองตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายสุทินคงพละ เป็นกำนันตำบลหัวไผ่ ประชากร ตำบลหัวไผ่ มีประชากรจำนวนทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน เป็นชาย สองพันเก้าสิบเก้า คน เป็นหญิง สองพันสามร้อยห้าสิบ คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คน ประชากรจำแนกตามช่วงอายุ เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีจำนวนรวม เก้าร้อยสามสิบแปด คน ประชาชนอยู่อายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปี มีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน และผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี มีจำนวนรวม เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ ชุมชนน่าอยู่ ควบคู่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชนเข้มแข็ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ แบ่งออกได้เป็น เจ็ด ด้าน คือ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสังคมและคุณภาพชีวิต สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านศิลปวัฒนธรรม สาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สี่ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ห้า ยุทธศาสตร์การพัฒนาผังเมือง ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม หก ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการที่ดี และ เจ็ด ยุทธศาสตร์การพัฒนาตามนโยบายรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด โครงสร้างการบริหารงานในองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ มีทั้งสิ้น สาม ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายบริหาร มีนายสำราญจันขจร เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ ซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน มีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่สองท่าน ท่านที่หนึ่ง นายบุญเลิศ คงมณี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ และท่านที่สอง นายสังเวียน ภูลสมบัติ เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ และมีนายชม ตระกูลวงศ์ เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ สอง ฝ่ายสภา ทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ประกอบด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ จำนวนทั้งสิ้น เก้า คน โดยมีนายธวัชชัยพุ่มพวง เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ และมีนายวิเชียรอ่อนดี เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ สาม ฝ่ายงานราชการประจำ แบ่งออกเป็นห้ากอง คือ สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และหน่วยตรวจสอบภายใน โดยมีจ่าสิบเอกพยุงเพไล ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ เป็นข้าราชการประจำสูงสุด และมีนางวิมลปานดิต เป็นรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ ซึ่งปัจจุบันมีพนักงานส่วนตำบลจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน พนักงานครู หนึ่ง คน พนักงานจ้างตามภารกิจ จำนวน สาม คน และพนักงานจ้างทั่วไป จำนวน สิบ คน องค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ เคยได้รับรางวัลในการบริหารงานดีเด่นในหลายๆด้าน ดังนี้ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับรางวัลชุมชนดีเด่น ด้านการบริหารจัดการน้ำอุปโภคบริโภค ระดับจังหวัด ตามโครงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค จากสำนักนายกรัฐมนตรี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับรางวัลชมเชยอันดับสอง ระดับจังหวัดพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ใบประกาศเกียรติคุณ ตำบลพัฒนาการตามยุทธศาสตร์ การป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่ จากกองทัพบก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเงินรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ที่ผ่านเกณฑ์การบริหารจัดการที่ดี เป็นจำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท และมีการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ โดยได้รับเงินรางวัลจำนวน สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสอง บาท จากสำนักงานคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ ด้านการพัฒนาระบบจัดบริการน้ำบริโภค จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลชมเชย ประเภท ปรับปรุงภูมิทัศน์ จากการประกวดระดับจังหวัดอ่างทอง หน่วยงานดำเนินโครงการ เมืองสะอาดน่าอยู่อย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติ ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลด้านการจัดบริการสาธารณะ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลนักปกครองท้องถิ่นดีเด่น สาขาพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัลผู้นำท้องถิ่นดีเด่นแห่งปี ด้านการบริการสาธารณะ และในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลใบประกาศเกียรติคุณ สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ด้านเสริมสร้างสันติสุขและสมานฉันท์ จากสถาบันพระปกเกล้า อบต.หัวไผ่ ได้จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเปิดเรียนเป็นประจำทุกวันเสาร์ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นการเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็น สามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามวัย อบต.หัวไผ่ มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ และขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปหลากหลายประเภท ได้แก่ กลุ่มสมุนไพรนวดแผนไทย ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ซึ่งมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสมุนไพรหลากหลายชนิด และมีบริการนวดประคบอบสมุนไพร กลุ่มกล้วยเบรกแตก ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลหัวไผ่ กลุ่มจักสานหมู่ที่หก และกลุ่มสานลอบดักปลา ตั้งอยู่หมู่ที่เก้า ตำบลหัวไผ่
วัดจันทรังสีตั้งอยู่ที่ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก บริเวณด้านหน้าวิหารมีประติมากรรม ปูนปั้น รูปช้างขนาดใหญ่ สวยงาม ที่มีประวัติความเป็นมา เล่าสืบต่อกันมาว่า สามเณรสงัดสะอาดเอี่ยมได้ติดตามปรนนิบัติหลวงตาไทย ซึ่งพำนักอยู่ในป่าช้าวัดจันทรังสี หลวงตาได้เล่ากับสามเณรว่าที่วัดแห่งนี้มีช้างใหญ่อยู่เชือกหนึ่ง เป็นช้างพลายที่สวยงามมาก ชื่อว่าช้างมงคล และต่อไป ช้างมงคลนี้จะทำให้วัดเจริญรุ่งเรือง ต่อมาญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาจึงได้ร่วมกันสมทบทุนสร้างประติมากรรมช้างพลายมงคล ขึ้นบริเวณด้านหน้ามหาวิหารเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนมากราบไหว้ขอพรมาจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นของวัดแห่งนี้ก็คือ มหาวิหารจตุรมุขยอดบุษบกกลาง ห้า ชั้น สูง สี่สิบแปด เมตร ที่ภายในประดิษฐานรูปหล่อโลหะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร เก้า นิ้ว สูง เก้า เมตร เก้า นิ้ว ที่มีสาธุชนต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างมากมาย